งานติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียของสวนอาหารที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ หลังจากที่เราได้ทำการขุดแล้วก็เช็คระดับ ทำการกดเสาเข็มตามแบบ แคตตาล็อกที่ทางบริษัทถังบำบัดน้ำเสียให้มาครับ เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม ความยาว สี่ เมตรจำนวน แปด ต้น ส่วนความลึกของบ่อที่ขุดนี้ความลึกก็ ประมาณ สอง เมตรครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการรองทราย แล้วก็เทคอนกรีตครับ โดยใช้เหล็กเสริมเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด สิบสอง มิล ระยะ ยี่สิบ เซนจำนวน สอง ชั้นครับ ความหนาของคอนกรีตที่เทก็ ยี่สิบ เซนครับ ส่วนถังบำบัดที่ใช้เป็นถังบำบัดน้ำเสียขนาด สี่พัน ลิตรครับ เป็นถังแคปซูล รูปทรงยาวทรงแคปซูลครับ ส่วนการติดตั้งเราก็ทำตามคู่มือของบริษัทถังที่ให้มาครับ โดยจะมีสลิงรัดถัง สอง จุด แล้วก็เราใช้ทรายทรายหยาบครับกลบเพื่อป้องกันการ ชำรุดเสียหายของถัง ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ